สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องครีมนะคะ ในรายการพอดแคสต์เสียงไทยสายใจแห่งชาติค่ะมาธนวิทย์ของเรา มีเรื่องราวอยากเล่า เด็กธนวิทย์ยุคใหม่ หัวใจซื่อสัตย์ เพื่อนๆรู้หรือไม่คะ ว่าความซื่อสัตย์นั้นคืออะไร
ความซื่อสัตย์คือการยึดมั่นในความจริง มีความตรงไปตรงมา ไม่คดโกงหลอกลวงหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงทั้งต่อตนเองผู้อื่นและสังคม โดยแสดงออกผ่านการพูดการกระทำและการมีเจตนาที่บริสุทธิ์สอดคล้องกับหลักคุณธรรมจริยธรรม
เราไปพบกับบทสัมภาษณ์ของเพื่อนๆกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นกล้าครับ วันนี้มาเล่าเรื่องความซื่อสัตย์ที่ผมทำครับ ผมเข้าแถวเหมือนทุกๆวัน ผมเจอเงินสิบบาท ผมจึงนำเงินนั้นไปให้ครูเพื่อตามหาเจ้า และอีกหลายครั้งที่ผมเจอเงิน ผมเอาไปให้คุณครู และให้คุณครูตามหาเจ้าของ ผมรู้สึกภูมิใจมากครับ ที่ไม่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง นี่แหละคือความซื่อสัตย์ของผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อทับทิมค่ะ วันนี้หนูมาเล่าเรื่อง ในวันนั้นค่ะ ที่หนูเนี่ย อยากจะกลับบ้านมากๆค่ะ แต่หนูเนี่ยอยู่โรงเรียน และตอนนั้นเป็นช่วงเที่ยงค่ะ หนูก็เลยโกหกไปว่า หนูปวดหัวกลัวร้อนมากๆเลยค่ะ หนูเลยขอกลับบ้านได้ไหมคะ หลังจากวันนั้นที่หนูโกหกไปแบบนั้น หนูรู้สึกอับอายมากเลยค่ะ และไม่ชอบคนโกหกค่ะ เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า อย่าโกหกนะคะ มันเป็นสิ่งไม่ดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาทิตย์ครับ วันนี้มาเล่าเรื่องซื่อสัตย์ที่ผมทำครับ ครั้งหนึ่งผมไปเจอเงินที่ไม่มีเจ้าของ ผมเลยหยิบเอาไปใช้ พอรู้ว่าเงินนั้นเป็นของเพื่อน ตอนที่ครูประกาศตามหา ผมไม่กล้าไปบอก แล้วแล้วแล้วผมก็ไปบอกเขาว่าผมหยิบเงินไป แล้วผมเอาเงินไปคืน ผมจึงรู้ว่าความซื่อสัตย์ที่ยิ่งใหญ่คือความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ อิมเมจวันนี้หนูมาเล่าเรื่องความซื่อสัตย์ในโรงเรียนอนุบาลธนวิทย์ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พบเห็นเจอกันบ่อยๆ คือเงินหายหรือทำเงินตก พวกเราจึงนำเงินไปคืนคุณครู แต่บางครั้งก็มีคนทำเงินหายแต่ว่าไม่ได้เอาเงินกลับไป พวกเราและคุณครูจึงนำเงินนี้ไปใช้ในกิจกรรมหรือซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ให้โรงเรียนค่ะ หนูภูมิใจที่ได้เรียนที่นี่ เพราะมีความปลอดภัยเด็กซื่อสัตย์สุจริต และเป็นโรงเรียนแห่งความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้คุณครูปากาวันจะมาการันตีความซื่อสัตย์ของนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูปกาวันวงศ์จิตรพงศ์นะคะครูโรงเรียนอนุบาลธนวิทย์ค่ะทำงานมาแล้วเจ็ดปีนะคะ ความซื่อสัตย์ของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลธนวิทย์นะคะ เด็กๆทุกคนจะเจอเงินที่หายแล้วเอามาเก็บมาให้คุณครูเสมอเลยค่ะ มีทุกวันเลยค่ะสิบบาทยี่สิบบาทเด็กๆจะบอกว่าคุณครูขาไม่รู้เป็นเงินของใครคุณครูครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเงินของใครผมเลยเอามาให้คุณครู คุณครูก็จะนำเงินจำนวนนั้นที่เด็กๆเอามาให้นะคะ เก็บไว้ ซึ่งในแต่ละเทอมนะคะ ก็มีจำนวนมากพอที่จะเอามาใช้ประโยชน์ให้กับพวกเขาค่ะ อาจจะนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเพิ่มให้กับพวกเขา หรือว่าอาจซื้อสิ่งของที่เป็นประโยชน์ให้แก่เด็ก ๆ ค่ะ บางครั้งมีนักเรียนบางคนนะคะทำผิดไปแล้ว มาสารภาพกับครูอย่างเช่นแอบหยิบของเพื่อนไปโดยไม่บอกเจ้าของ ก็ มา สารภาพความจริงกับครู เรียนรู้กับมันว่าต่อไปเราจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป นักเรียนโรงเรียนอนุบาลธนวิทย์นะคะ มีความซื่อตรง มีความเป็นตัวของตัวเอง กล้าทำกล้าคิดอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งครูเชื่อว่าต่อไป เด็กๆเหล่านี้จะเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และของโลกต่อไปได้ค่ะ
หัวข้อเด็กธนวิทย์ยุคใหม่ หัวใจซื่อสัตย์ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย